สมบูรณ์จังงูนี่
นั่นละของเตียวอยู่ตรงนี้ดอกอ่ะ
เป็นดูก็กดหัวแต่เราก็กลัวนึกว่างูไอ้นนไปเห็นท้องมัน
ตัดได้ไหมแบบนี้
ฮะ
ตัดได้ไหม
ได้ได้ตัด เพราะมันเอาออกไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ออกไม่ได้มันแล้ว
กุ้งมันต้องมาออกไม่ได้
ดูท้องมันเหมือนงูไอ้นั่นเลยนะมันติดตั้งแต่แรกว่านี่ถึงเราคิดว่ามันจะหลุดไป
ตัดเส้นเนื้ออ้วนนั้น
สิงหรอกนะแม่ แต่ว่าดูหางมันเหมือนจงอางนะ
จริง
อุ้ยทำไมอ้วนจังเลยอ่ะ อ่าดูชัด
ไม่
ใหญ่สุดเหรอ
ไม่ตัดไม่ออกเลย
เดี๋ยวเขาเอามีดมาตัด แต่ว่าดูลำตัวมันคล้ายๆงูไอ้นั่นเลยนะจงอางเลยนะ น่ากลัวนะ ช่วงนี้มันมีไอ้นั่นเลยมีกบมีเขียดแล้วมันสมบูรณ์
แม่ก็ซื้อ
ดูคนที่ดูคนที่เข้ามาไม่กลัวเฟซเข้ามาเขาปวดหัวเลยเขาจับหัว โอ้ยใครจะคิดว่าเป็นงูสิงอะนะ
รับเม็ดยังไงเลยยัง นี่รับเม็ดยังไงอ่ะ
น้ำยังมา
เฟนดูตลับเม็ด
ตลับเม็ด
สองเม็ดวะ
ต้องเหม็นนะ
อย่า
สองเม็ดครึ่งสองเม็ดห้าสิบ สองเม็ดห้า
แม่ใครว่างูเข้าบ้านคนนั้นจะเก่ง โอ้ยดูตัว
นี่อย่าเพิ่งอุ่นใจ